าวคือด้านซ้ายเนี่ยทับขวา ลักษณะนี้ ทับขวาลงไป แล้วพันเส้นซ้ายหรือเส้นสีขาวเนี่ยขึ้นมาหนึ่งรอบ ลักษณะนี้ หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งสีขาวฝั่งขวา วิ่งไปทับกับเส้นสีน้ำเงินฝั่งซ้าย เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นใช้เชือกสีน้ำเงินพันไป วิ่งไปข้างล่างของเส้นหลักสีน้ำเงิน ลักษณะนี้ แล้ววิ่งกลับเข้ามายังห่วง ห่วงที่ ที่ทับกันกับเส้นสีขาว ลำดับต่อไปนะครับใช้เชือกวิ่งเส้นสีขาวเนี่ย วิ่งไปข้างล่างเส้นสีขาว ลักษณะนี้ แล้วสอดไปยังห่วง ระหว่างห่วงสีน้ำเงินกับสีขาวนั่นเอง จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็จัดเข้าที่เลยครับ เห็นไหม ได้แล้ว เป็นลักษณะการต่อเชือกในห่วง overhand แต่ วิธีทำเราใช้เชือกพัน รอบซึ่งกันและกันแล้วสอด เข้าเพื่อ เอ่อเข้าไปยัง ห่วง ที่มันสอดรับซึ่งกันและกันนั่นเอง ดูแล้วสวยงามปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย นะครับ